เลย
นวดนวดนวด
ค่ะ
แบบเหยียบอะประมาณสองชั่วโมงอะ
ค่ะ อ๋อโหต้องต้องใช้ความอดทนแล้วก็ใช้แรงเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะอันนี้เราต้องนวดเข้าไปก่อนนะคะเป็นดินแก้วแกลบ
อันนี้อันนี้นวดมาแล้วค่ะ
ค่ะนวดมาแล้วระดับหนึ่งเนาะคือถ้ายังไม่นวดมามันก็จะปั้นยากนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอ้โหงานฝีมือนะของคนไทยเดิมเนี่ยนะคะถือว่าเป็นงานละเอียดจริงๆนะเราอาจจะเห็นแค่ทรงแบบนี้นะคะดูแล้วเหมือนจะง่ายนะจริงๆไม่ง่ายนะคะมันมีหลายขั้นตอนแล้วก็ในแต่ละขั้นตอนเนี่ยเอาแค่การเตรียมตัววัตถุดิบเองมันก็ต้องไปนวดต้องอะไรใช้เวลาพอสมควรนะคะ
เดี๋ยวปั้น
อืมอ่าโดยทั่วไปถ้าเราอ๋ออันนี้เราเริ่มขึ้นรูปแล้วอ่าใส่ใช้น้ำช่วยเข้าไปนะคะอือหือตัวนี้ก็จะเป็นหม้อนะคะนี่ค่ะค่อยๆขึ้นมาเนี่ยแหละจังหวะนี้แหละค่ะที่เรามักจะรู้สึกเหมือนง่ายนะคะเวลาเราเห็นคนที่เขาทำนะคะแต่ว่าคนที่ทำเนี่ยมักจะเป็นผู้ที่มีความชำนาญนะคะมันก็เลยดูง่ายแต่เวลาเราไปทำเองอะค่ะเราเอานิ้วจิ้มเข้าไปอะแล้วก็ตอนมันหมุนนะมันก็จะเบี้ยวเบี้ยวอย่างนี้นะคะโอ้โหเราจะต้องใช้มือคอยประคองด้วยใช่ไหมคะอ๋อมันดูง่ายนะแต่จริงๆแล้วไม่ง่ายเลย
ปั้นอะไวแต่ตีช้า
อ๋อคือขั้นตอนที่นานคือตอนตีถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะถ้าตีจะช้าปั้นอะเร็ว
ค่ะ อ่าถ้าถ้าเราอันนี้ขออนุญาตคุยไปด้วยปั้นไปด้วยได้ใช่ไหมคะจะไม่เสียสมาธินะคะ
ได้ค่ะได้ ได้ค่ะ
ค่ะตอนตอนปั้นทั่วไปเราใช้เวลาแค่ไหนคะ
ปั้นอะแป๊บเดียวค่ะ
เออไม่กี่นาทีได้ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่กี่นาทีเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
อ๋อ อ๋อค่ะ
แต่เวลาตีช้า
ค่ะประมาณประมาณใช้เวลาเท่าไหร่คะช่วงตี
ตีพอเราตีเป็นหม้อล้างเสร็จแล้วก็เป็นหม้อเล้มเป็นวันนะกว่าจะได้
อืมที่ว่าตีแล้วเป็นหม้อสามขั้นตอนนี่ก็เป็นหลักวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ
Wow.
้อันนี้อันนี้เริ่มมีเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรตรงเป็นเหมือนตรงปีกข้างบนเนาะปากปากหม้ออืมซึ่งอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยทั่วไปจะขนาดประมาณนี้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้ที่ชุมชนของเราค่ะคุณป้ายอคะเราเอ่อเราทำเป็นของเราเองหรือว่าเราก็มีแบบรับทำรับสั่งทำด้วยตามลูกค้าต้องการด้วยอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ตามลูกค้าสั่งค่ะ
ก็มีเหมือนกันอ๋อ
เนี่ยเวลาเราตัดเยอะ
ค่ะอืม นี้เราก็จะต้องค่อยๆตีไปเรื่อยๆ เท่ากับว่าเนื้อความหนาบริเวณก้นหม้อเนี่ยก็จะบางกว่าหน่อยหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ เพื่อว่าความร้อนมันจะได้เข้ามาง่ายขึ้นถูกไหม
เนี่ยเดี๋ยวพอ พอบ่ายๆก็
ค่ะ
เล้ม
ค่ะ
อันนี้เป็นหม้อละ
หม้อละ
ใช่ค่ะ
ค่ะหม้อระหม้อระนี่คือ
เนี่ยค่ะหม้อละ
ตีไปก่อนหนึ่งรอบ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวพอมันหมาดๆแล้วมาตีอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ อ๋อค่ะ ให้เขา
แล้ว แล้วก็พอพอเราเล้มเสร็จแล้วเราก็เอาดินขุยปูทา
ค่ะ เล้มก็คือตีอีกรอบหนึ่งถูกไหมคะเออเป็นการเล็มเล็มคือการตีรอบสอง
ใช่ค่ะตีอีกรอบหนึ่ง ใช่ค่ะตีรอบสอง
อ๋อ ค่ะ ละคือตีรอบแรก เล็มคือตีรอบสอง
ใช่ค่ะ
แล้วพอรอบสองเสร็จปุ๊บเราค่อยเอาดินขุยปูมาทา
ใช่ค่ะ
อ่าได้ค่ะอันนี้
เวลาเวลาเราขัดเราก็ต้องให้มันมันหมาดมันอ่อนไปก็ไม่ได้แข็งไปก็ไม่ได้
อืมอืม ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ อันนี้อันนี้เราตากไว้ก่อน